เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ ลงพื้นที่ร่วมกับตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ และตำรวจท่องเที่ยววิ่งไล่จับกุมชายหญิงรวมแล้ว สิบเอ็ด คน หลังจากที่คนกลุ่มนี้ยึดพื้นที่ลานอเนกประสงค์ประตูท่าแพตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอะนะคะ
อืม
พฤติกรรมของเขาคือนำเมล็ดข้าวโพดบรรจุใส่ถุงมาขายให้กับนักท่องเที่ยวโปรยล่อนกพิราบเข้ามาถ่ายรูป
ครับ
การกระทำแบบนี้ฝ่าฝืนประกาศห้ามจำหน่ายอาหารนกบริเวณลานท่าแพและยังสร้างความเดือดร้อนให้กับนักท่องเที่ยวที่เขาถูกคนกลุ่มนี้บังคับให้ซื้ออาหารนกพอไม่ซื้อก็พูดจาไม่ดีใส่ ถึงขั้น ก็มีหลายๆ ครั้งที่เราเคยได้ยินคำร้องเรียนมาว่า ขู่กรรโชกกันก็มีนะ
อืม
ก็ต้องจ่ายเงินให้โดยที่ฉันไม่ได้เต็มใจ
ครับ
ฉันไม่อยากได้สิ่งนี้ไม่อยากได้คอนเทนต์นี้แต่ความกลัวคนขายอ่ะก็จ่ายไปนะคะนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความสกปรกในพื้นที่ด้วยนกพิราบมันก็เพิ่มขึ้นเพราะมันรู้ว่ามันมาที่นี่มันได้กินไงถูกไหมมันก็เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคและเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ
ครับ ครับ
หลายคนที่ถูกจับ อ้าวคุ้นๆหน้าเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าอันนี้ก็นานเดิมๆเคยถูกดำเนินคดีกันมาแล้วก็กลับมาทำผิดซ้ำอีกเพราะว่า ก็คิดว่าอะไรที่มันเป็นแรงจูงใจของเขาก็คงจะเป็นรายได้อะ
อืม ครับ
มันมันเป็นพันต่อวันน่ะ
โอ้โฮ
เออเป็นพันต่อวันน่ะคุณ
เดือนละ สามหมื่น
ก็คิดดูอ่ะถึงแบบจับแล้วก็จับกันอีกนะคะครั้งนี้เจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับอัตราโทษสูงสุดคนละ
เออ
สองพัน บาทนะคะทำประวัติไว้แล้วทำข้อตกลงกันเอาไว้อีกแล้ว
ครับ อืม
ไม่ให้กลับมาทำพฤติกรรมเดิมๆอีกค่ะ